เมื่อนี้ฝนตกไปใช้กับบ่ได้พี่น้องเอ้ย หากินหาอยากก็ยาก ก็เลยยางมาหลังบ้านนี่แหละหาอยากหากินคือเก่า ทุกปี ถ้าฝนตกหลายผมสิยางมาหลังบ้านครับ บ่ผิดหวังครับพี่น้องเบิ่งเอาครับมันหยัง เห็ดปวกครับ เกิดหลายอีหลีเมื่อวานนี่เขาหาบมาว่าพี่น้องก็ได้ มาเป็นสิบ
ผู้ชาย
อ่า ดอกเทิงใหญ่เทิงยาวเฮ็ดหยังกินก็แซ่บเบิ่งเอาครับพี่น้องพูน แต่ละดอกเนี่ยพูน โอ้ย เป็นตาสะอ่อนพูนนะ พูน สี่ดอกเต็มกำเลยครับพี่น้อง เกิดธรรมชาติบ่มีพิษมีภัยบ่มีสารเคมี นี่บรรยากาศรอบๆครับแม่นเห็ดปวกเบิดมื้อนี้ ครับ ลองย่างมาอีกคนจักหน่อย ว่ามันมีคู่หมงอีหลีตัวนี่ครับนู่น เออเอาให้เบิ่งครับเปิดให้เบิ่ง โอ้แห้งเปิดแห้งหลายพุ่นนะพุ่นนะ เบิ่งเด้อเปิดเบิ่งก่อน โอ้